ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะ ไม่ได้เจอกันตั้ง 2 เดือนโดยประมาณนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับนะ จากการทำคลิปที่ผ่านมาก็มีทั้ง เรื่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับนะ แต่จะมาเริ่มคลิปนี้นะครับ จากคลิปนี้เราจะเอาเรื่องที่มีสาระกัน มา ให้ ยาวๆหน่อยนะครับ อาจจะหลายคลิปหน่อยเรื่องนี้นะครับนะ นั่นก็คือ ความรู้ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ไฟฟ้า บ้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะตั้งชื่อเรื่องว่า คุณเองก็เป็นช่างที่บ้านได้นะครับนะ เอาละครับ อุปกรณ์ของเรามีเบื้องต้นนะครับสำหรับการที่เป็นช่างไฟฟ้านะครับ ก็มี1มิเตอร์นะครับ มิเตอร์แบบเข็มนะครับนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ราคาถูกกว่าครับ ตัวนี้180 บาทนะครับนะ ใช้วัดไฟนะครับ วัดไฟค่าของไฟว่ามีกี่โวลต์นะครับนะ ได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับนะครับ อย่างที่2คือไขควงนะครับนี่ฮะ ไขควงขอแนะนำให้เป็นที่ถอดได้นะครับ ข้างหนึ่งเป็นหัวแฉกอีกข้างหนึ่งเป็นแบนนะครับหัวแบน เพื่อที่จะเปลี่ยนในการหมุนน็อตนะครับเพราะน็อตมันมีทั้งแบบ หัวแฉกกับหัวแบนนะครับ อย่างที่3ไขควงวัดไฟนะครับ ไขควงวัดไฟตามท้องตลาดนะครับ มีขายนะครับ ทุกอย่าง20 บาทมีขายนะครับนี่ ซื้อได้ท้องตลาด20 บาทนะครับ บางที่ก็อาจจะแพงหน่อย25หรือ30 บาทประมาณนี้นะครับนะ อย่างที่4ครีมครับ ครีมไม่ใช่ครีมทาหน้านะครับเป็นครีมตัดสายไฟนะครับ จะตัดสายไฟใช้ปอกสายไฟได้นะครับครีมแบบนี้ฮะ อันนี้เก่าหน่อย เพราะใช้บ่อยครับใช้อยู่เป็นประจำอันนี้ กี่อย่างละสี่อย่างละ อย่างที่5ก็คัตเตอร์นะครับ ไว้ปอกสายไฟอีกทีในกรณีที่ครีมเราปอกไม่ได้หรือไม่ถนัดนะครับใช้ปอกสายไฟขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้ครับคัตเตอร์แล้วก็ใช้งานได้หลายแบบนะครับ ถ้าไปถึงระดับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์พัดลมนะครับ หรือกา กระติกน้ำร้อนพวกนี้นะครับนะ วิทยุเครื่องเสียงสตูดิโอต่างๆก็ควรจะมีหัวแรงนะครับหัวแรง แล้วก็ตะกั่วนะครับตะกั่วจะเป็นแบบม้วนหรือแบบหลอดก็ได้ครับนี่ อันนี้ผมมีแบบหลอดนะครับแบบม้วนก็ต่างหากนะครับ แล้วก็ที่ดูดตะกั่วนะครับนะ ครับ ทั้งหมด8อย่างนี้คุณก็มีเป็นช่างได้แล้วครับ ถ้าจะเอาช่างในบ้านนะครับช่างไฟฟ้า ในบ้านไฟดับ ฟิวขาดหรือว่าจะติดตั้งหลอดไฟตรงนั้นตรงนี้ มีแค่ เนี่ย3อย่างนะก็ใช้ได้แล้วครับ หรือจะดีหน่อยก็หรูๆขึ้นมาหน่อยก็บวกเป็น4อย่างคือมิเตอร์นั่นเองนะครับนะ ที่เราควรจะมีนะครับ เอาละครับ เนื่องจาก แนะนำอุปกรณ์ทางช่างกันแล้วครับ พื้นๆแบบพื้นฐานนะช่างแค่พื้นฐานมีแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาดู การวัดค่าของไฟนะครับนะ เอาละครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ ช่างของเรานะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่8อย่าง 1 2 3 4 4 5 6 7 8 นะครับ อุปกรณ์ช่างพื้นฐานทางไฟฟ้าของเรานะครับ ก่อนอื่นที่จะเราใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ควรจะรู้นะครับ ว่าไฟฟ้านั้นเป็นมาอย่างไงนะครับนะ ไฟฟ้าตามบ้านของเราก็มี220 โวลต์นะครับ ที่มาใช้ในบ้าน ส่วนไฟฟ้าแรงสูงก่อนจะมาเป็น220 โวลต์ก็มีเป็นพันๆโวลต์ขึ้นนะครับ ตอนเราผ่านหม้อแปลงนะครับ ผ่านหม้อแปลงลงมา แล้วก็ให้เหลือ220 โวลต์นะครับแล้วก็กระจายไปตาม หมู่บ้าน ตามบ้านเรือนต่างๆนะครับ ผ่านหม้อ มิเตอร์วัดไฟแปลงไฟนะครับก็สะพายส่วนมากถ้าเป็นตามบ้านก็จะให้แค่5 แอมป์นะครับ จะเปิดโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นเปิดแสงสว่าง5 แอมป์ก็เกินพอนะครับตามบ้านเรา นะครับไฟตามบ้านเราก็มี2เส้น นะครับ ที่เราใช้กันทั่วไปถ้าเป็นแบบอุตสาหกรรมโรงงานใหญ่ๆก็จะมี4เส้นหรือไฟ3เฟสประมาณนั้นนะครับ3เฟส นะครับรวมกันไฟทั้ง ก็มีไฟ3เส้นมีไฟนะครับอีกเส้นหนึ่งเป็นสายกราวหรือเรียกว่าสายดินนั่นเองนะครับตามโรงงาน มีแรงดันไฟอยู่ที่380 โวลต์นะครับนะ นั่นครับ ส่วนมากเราไม่ได้ใช้จะไม่พูดถึงกันนะครับ เราจะมา พูดถึงไฟฟ้าในบ้านเรือนเราที่ใช้เป็นประจำนะครับคือมี2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งมีไฟอีกเส้นหนึ่งไม่มีไฟนะครับ เส้นที่มีไฟก็เรียกว่าเส้นเมนนะครับเส้นมีไฟก็เรียกว่ากราวนะกราวนะครับไม่ใช่กาวไม่ใช่กาวติดกระดาษหรือกาวติดหนูนะฮะ เส้นกราวในที่นี้จะเรียกว่าสายดินนั่นเองนะครับนะ ไฟฟ้านะครับ กว่าจะเป็นไฟฟ้าที่เราใช้ได้นะครับ ก็เกิดจาก การ หมุน แม่เหล็กตัดกับขดลวดนะครับ นะฮะ ตัดกับขดลวดแล้ว ต่อแกนออกมานะครับ ถ้าเป็นตามไฟฟ้าใหญ่ๆที่สร้างเขื่อนก็ใช้น้ำหมุน กังหันนะครับหมุนใบพัดกังหัน ต่อแกนมาแล้วก็ ให้หมุน แม่เหล็กตัดกับขดลวดทองแดงนะครับ ได้ 1,500 รอบต่อวินาทีจะได้ไฟมา เป็น50 เฮิรตซ์นะครับ50 เฮิรตซ์อยู่ที่ตามแต่จะผลิตออกมาว่าให้กี่โวลต์นะครับ ตามประเทศนอกประเทศญี่ปุ่นพวกนี้จะอยู่ที่110 โวลต์นะครับ ใช้ตามบ้านเรือน ประเทศไทยของเราอยู่ที่220 โวลต์นะครับนะ การผลิตไฟส่งออกมาตามบ้านเรือนไฟฟ้าแรงสูงอยู่ที่ 1,000 โวลต์นะครับแปลงมาเหลือ220 โวลต์ใช้ตามบ้านเรือนนะครับ เพื่อ ลด ความเสี่ยงที่เกิดอันตรายนั่นเองนะครับให้ไฟแรงต่ำลงนะครับนะ แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ อีกไฟประเภทหนึ่งเรียกว่าไฟ DC นะครับ ไฟ DC ไฟ DC ก็เป็นเรียกว่าไฟกระแสตรงนั่นเองนะครับ ไฟกระแสตามบ้านเรือนเราเรียกว่าไฟ AC นะครับคือมีขั้วสลับไปมาอยู่ ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ส่วนไฟ DC หรือไฟกระแสตรงนะครับเป็นไฟ ที่มีขั้วบวกขั้วลบตายตัวตลอดถ้าต่อผิดก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไหม้ช็อตประมาณนั้นนะครับนะ ไฟ DC ที่ใช้กันก็ได้มาจาก แบตเตอรี่นะครับอย่างเช่นแบตเตอรี่นี่ครับ หรือถ่านไฟฉายอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งยุคใหม่นี่ก็ เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ต่อมาใช้แล้วก็ชาร์จเก็บประจุไว้ที่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอามาใช้งานนะครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ใช้ไฟกระแสตรงนะครับโดยการผ่านหม้อแปลง แล้วก็เรียงกระแสนะครับ ผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าเรา ที่ผลิตขึ้นมาช่างเขาออกแบบไม่กี่โวลต์นะครับก็ทำหม้อแปลงขึ้นมาให้ได้ เท่าโวลต์ที่ต้องการนะครับ อันนี้ไว้จะเป็น ความรู้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ เรามารู้หลักการเบื้องต้นก่อนที่จะวัดไฟนะครับ มา ดูการ ใช้มิเตอร์กันก่อนนะครับ นะฮะ เป็นช่างต้องใช้มิเตอร์ให้เป็นนะครับ มิเตอร์ อันนี้ของ สันว่าแบบเทียมๆนะครับไม่ใช่ของแท้ ของแท้แพงครับเป็นพันบาทครับ มือสมัครเล่นขณะนี้ก็เพียงพอแล้วครับนะฮะ สำหรับย่านการวัดนะครับ นะฮะ แถบสีแดงก็เขียนว่า AC นะครับนี่ฮะ AC คือวัดไฟ AC วัดไฟกระแสสลับนะครับ คือไฟบ้านที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เองนะครับย่านการวัดก็มีตั้งแต่ 10 โวลต์นะครับนี่ หมุนเข็มมาตรงถ้าเป็นไฟที่ผ่านหม้อแปลงนะครับ มาก็เริ่มจากที่ 10 โวลต์ หรือ 50 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านโดยตรงก็เราปรับมาที่ 220 โวลต์หรือ 1,000 โวลต์ก็ได้ครับ ถ้าอ่านค่าให้ละเอียดนะครับ 1,000 โวลต์วัดได้สูงสุดถึง 1,000 โวลต์นะครับนะ ส่วนแถบสีขาวนี่ครับมีส่วนสีขาวอยู่เนี่ย ไว้วัดสำหรับไฟ DC นะครับ เขียนไว้ DC โวลต์นะครับ ไฟ DC ก็วัด ไฟ จากถ่านไฟฉายจากหม้อแบตนะครับ หรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้ไฟกระแสตรงนะหรือกระแส DC นั่นเองนะครับ ส่วนย่านตรงนี้นะครับ รุ่นนี้จะวัด แอมป์ครับ วัดแอมป์ไฟกระแส DC นั่นเองกระแสหรือกระแสตรงนั่นเองนะครับนะ ส่วนวัดยังไงนั้นรอดูคลิปต่อไปนะครับ ส่วนนี้ ที่มีการคูณนะฮะ เครื่องหมายคูณนี่เป็นการวัด โอห์มนะครับ วัดโอห์มหรือวัดความต้านทานนั่นเองนะครับ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือวัดการว่า ขาดหรือไม่ขาดนี่ได้นะครับ ก็ใช้กันได้นะครับนะ มีวัดโอห์มตั้งแต่คูณ1ไปถึง 10K ครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นความรู้ในคลิปต่อๆไปเหมือนกันครับขอติดตามนะครับ นะฮะ ตอนนี้เราจะมาทำการวัด ไฟฟ้า ที่บ้านของเราเลยนะครับนะ แล้วนี่มีปลั๊กไฟมาให้นะครับ เราจะใช้ปากกานะครับ ไขควงปากกาวัดไฟนะครับเนี่ยทางนี้จะเป็น หัวโลหะหัวเหล็ก เป็นแบบ แบนนะครับ ก็มีประโยชน์ วัดดูข้างไหนมีไฟ มีเส้นหนึ่งมีไฟเส้นนี้ไม่มี เส้นนี้มีนะครับ ข้างนี้มีไฟนะฮะมีไฟติดนะครับ นี่ครับมีไฟติดขึ้นมา ข้างนี้ ไม่มีคือเป็นสายดินนะครับ สายดินหรือสายกราวนั่นเองนะครับ มีการวัดว่าเส้นไหนมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ จะวัดได้ก็ต่อเมื่อสัมผัสกับถ้าเป็นรุ่นใหม่ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เขาทำมาขายนะก็จะแพงหน่อย ตัว100 กว่าบาท หรือแบบถูกๆก็มีครับ99 บาทประมาณนี้นะครับ มาใช้แตะแตะแตะ นะฮะ แตะตามสายแล้วก็จะมีแสงแป๊บๆๆมีเสียงเตือนด้วยนะฮะ รุ่นใหม่นะครับ ความดี การใช้งานก็แตกต่างกันไปนะครับนะ คราวนี้เรามาจะวัดด้วยมิเตอร์นะครับนี่นะครับ มิเตอร์เราปรับมาที่ย่าน 1,000 โวลต์ไว้ก่อนนะครับนี่ฮะ ย่านที่ 1,000 โวลต์ไว้ก่อน จิ้มลงไปแล้วครับ สายไหนก็ได้ครับไม่ผิดครับ วัดไฟ AC นะฮะ จิ้มลงไปเลยสายไหนสายรูไหนก็ได้ไม่ผิด จึ๊บ โอ้ย จะลำบากสักหน่อย จับไปแล้วกันนี่ฮะ วัดที่ย่าน 1,000 โวลต์แล้วก็อยู่ดูที่เลข 10นะฮะ ถ้าเข็มมาถึงเลข 10เนี่ย แถวบน ก็แสดงว่า 1,000 นะครับ แต่นี้อยู่ที่เลข 2 2 กว่าๆนะครับ มันอ่านค่ายากสักหน่อยแล้วก็ปรับมาที่ 250 นะครับเข็มก็จะวิ่งปื๊ดขึ้นมาเลยคราวนี้นะฮะ ไฟที่ใช้อยู่ก็ประมาณ 230 โวลต์นะครับประมาณนี้นะฮะแถวล่างอันนี้ 200 นะครับ นะฮะ 200 220 230 ประมาณ 240 นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่มิเตอร์ของเราด้วยว่ามีมาตรฐานแค่ไหนนะครับ นะฮะอยู่ที่แรงไฟแรงไฟแต่ละบ้านแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางทีไฟตก ก็อาจอยู่ที่110นะครับหรือ200อย่างเงี้ย180นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ยังทำงานได้นะครับ นะฮะ ก็ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ดูใหม่นะครับ คลิปต่อไปเราจะมาทำการวัด ไฟ DC กันนะครับหรือไฟกระแสตรงนั่นเองคลิปนี้สวัสดีครับ